สวัสดีครับ Football Bloody Hell ครับ ประจำวัน อาทิตย์ที่ 12 มีนาคมนะครับแมนเต็ดเสมอกับเซาธ์แฮมป์ตันไป 0-0 นะครับ ผมเข้าใจว่าสิ่งแรกที่แฟนเพจแฟนช่อง อาจจะอยากคุยครับ คงไม่ใช่เรื่องของนักเตะใคร ฟอร์มดีฟอร์มไม่ดี คงไม่ได้อยากพูดถึง ตัวรูปเกมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ต้องมาคุยเรื่องผู้ตัดสิน ซึ่งมันส่งผลต่อเกมมาก เพราะว่า ใบแดงของคาเซมิโร่เกิดขึ้นในทีที่ 34 ของเกม ซึ่งโอ้โหมันเร็วมากนะครับ หมายถึงว่าโดนใบแดงเร็วมาก แล้วก็ทำให้นักเตะยูไนเต็ดต้องเล่น 10 คนนะครับ เป็นเวลาราวๆ ถ้ารวมทดด้วยก็ 60 กว่านาที ซึ่งนักเตะทุกคนในทีมก็พยายามสู้เต็มที่แล้วครับ บางคนเล่นอาจจะ ออกมาดีบ้างหรือไม่ดีบ้าง แต่ผมก็เชื่อว่าทุกคนเต็มที่แล้วครับ ใส่สุดเท่าที่มีแล้ว แต่ใบแดงของคาเซมิโร่มัน เปลี่ยนเกมนี้ไปมากทีเดียวครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือจริงๆ เคยโพสต์ไปในเพจบ้างแล้วนะครับ เคยโพสต์ไปใน ทำคลิป นะครับไลฟ์ คือเคย คุยไปหลายครั้งแล้วแหละ ผมรู้สึกว่า แม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า VAR เข้ามานะครับ โอเค มันมีภาพ เคลื่อนไหว ย้อนกลับมาให้ผู้ตัดสินดูย้อนกลับมาให้แฟนบอลดู ว่าจังหวะปัญหานี้มันเป็นอย่างไร แต่สุดท้ายครับ คนที่ต้องชี้ขาดทุกอย่างก็ยังคงเป็นผู้ตัดสินหลักในสนาม แล้วก็ผู้ตัดสินในห้อง VAR ซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่สองคนนี้คือ คนที่ชี้ขาดเกมครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า ในจังหวะปัญหาจังหวะหนึ่งเนี่ย ผู้ตัดสิน คนหนึ่งตัดสินแบบหนึ่ง ผู้ตัดสินอีกคนตัดสินแบบหนึ่งทั้งที่เป็นรูปเดียวกันนะครับภาพเดียวกันเลย แต่แต่ละคนมี การชี้ขาดที่ไม่เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าวิจารณญาณครับ สุดท้ายในจังหวะปัญหาใดก็ตาม เราก็ต้อง ยอมรับกับวิจารณญาณของผู้ตัดสิน ซึ่ง สิ่งที่ผมจะบอกคือ ทุกทีมโดนหมดครับ บางเกมอาร์เซนอลโดนบางเกมเชลซีโดนบางเกมลิเวอร์พูลโดน บางเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดน แฟนทีมนั้น ก็หัวร้อนกันไป กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วถามว่ามัน จำเป็นหรือเปล่าที่แบบแทบทุกเกมแทบทุกสัปดาห์ นะครับต้องมีดราม่าเกี่ยวกับผู้ตัดสิน คือมันถึงเวลาหรือยังที่แบบ ผู้ตัดสินจะมีการรีเช็คหรือว่า เฮ้ย ทำยังไงให้มาตรฐานการตัดสินมันตรงกัน ทำยังไงไม่ให้จังหวะการตัดสินในแต่ละเกมที่มันคล้ายคลึงกัน แต่ ทีมหนึ่ง ได้ผลการตัดสินอีกแบบอีกทีม ก็เป็นไปอีกแบบหนึ่งครับ จังหวะแบบเดียวกัน บางทีม ไม่เสียประโยชน์บางทีมเสียประโยชน์ มันเป็นปัญหาที่ผู้ตัดสินและ ทีมงาน VR ในห้องครับจริงๆเนี่ยสมาคมผู้ตัดสินอาจจะต้องมานั่งคุยกันแล้วนะคือการมีดราม่าในทุกสัปดาห์เกี่ยวกับการตัดสินเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วมันก็ เริ่มที่จะ ต้องมาคุยมาปรับกันอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับ ซึ่ง เอาตรงๆที่ผมมาทำ คลิปนี้ นะครับ เราก็ดูบอลน่ะ เราดูพรีเมียร์ลีกเราก็ไม่ได้ดูแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมฮะ บางเกมผมก็ไม่ได้ดูนะแต่บางเกมที่ผมดูได้ผมก็เห็นหลายจังหวะที่ เฮ้ย ตัดสินแบบนี้ นะครับ วิจารณญาณแบบนี้ บางทีเราก็คิดว่าเฮ้ยมันใช่ไหมบางทีเราเกิดความกังขาในใจ แต่ ถ้าคุณพูดถึงจังหวะของคาเซมิโร่นะครับ วันนี้ผมเอาภาพขึ้นปกติ Bloody Hell จะพูดคุยเฉยๆนะครับไม่มีภาพแต่วันนี้เอาภาพขึ้นมา ก็เป็นจังหวะที่คาเซมิโร่นะครับพยายามจะเข้าบอลใส่คาร์ลอสอัลคาราสผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่ง จังหวะแรกคุณจะเห็นว่าคาเซมิโร่ สไลด์โดนที่ลูกบอลแล้วคาเซมิโร่ตั้งใจเข้าบอลครับแน่นอน แต่ว่าคาเซมิโร่โชคร้ายครับเพราะบอลจังหวะ2เนี่ยมันนั่นแหละครับ มันฉลับไปโดนที่บริเวณข้อเท้า สูงขึ้นมาหน่อยนะครับของ อัลคาราส สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าอย่างที่แฟนบอลต่างประเทศเราคุยกันนะครับก็คือมีหลายจังหวะที่มันมีการยกเท้าสูงนะครับในลักษณะนี้เช่นกัน แต่ คนที่เสียบคนที่เข้าบอลก็ไม่โดนลงโทษครับ ถามว่า จังหวะเนี้ย มันมีโอกาสที่ ผู้ตัดสินบางคนจะไม่ให้ได้ไหมได้ครับ เพราะว่าถ้าเขามองว่า เฮ้ยจังหวะของคาเซมิโร่ที่เข้าบอลลูกนี้มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นอ่ะ บางคนไม่ให้ก็ได้ครับ ฉะนั้นมันถึงขมวดมาถึงสิ่งที่ผมกำลังคุยกับแฟนเพจแฟชั่นก็คือ แล้วมาตรฐานมันอยู่ที่ไหน ทำไมถ้าเป็นจังหวะนี้บางคนอาจจะไม่แจกใบแดงคาเซมิโร่ หรือ VAR อาจจะบอกว่าเฮ้ย ไม่ต้องให้ก็ได้นะ นี่แหละครับคือสิ่งที่ เรียกว่า มาตรฐานครับแต่ว่าสุดแท้แล้วแต่ ผมยังไม่แน่ใจว่าแมนยูไนเต็ดจะอุทธรณ์หรือเปล่า กับโทษนี้นะครับเพราะว่าเบื้องต้นจะโดนแบน4เกมเพราะคาเซมิโร่โดน ไล่ออกไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับซึ่งมันเป็นหนที่2คาเซมิโร่แล้วเขาจะโดนแบน4เกมเบื้องต้นคือเกมเจอฟูแล่มนะครับเกมเจอ นิวคาสเซิล เกมเจอเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เกมเจอกับ เอเวอร์ตัน นี่คือ4เกมที่เบื้องต้นยูไนเต็ดจะไม่มี คาเซมิโร่ อยู่ในสนามครับซึ่งมันเสียหายมากๆทีเดียว มีอีกหนึ่งจังหวะที่ต้องมาคุยนะครับก็คือช็อต ที่แรชฟอร์ดเปิดเข้าไปแล้วก็ ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันนะครับเบลล่าคอชชับ เขาล้มตัวลงไปจังหวะแรกเนี่ย คือเขายัน พื้นไว้ก่อน พอจังหวะต่อไปครับ บอลไปโดนนะครับ ด้วยความที่ผมว่ามันคือ automatic reaction ของร่างกายปฏิกิริยาอัตโนมัติอะ เฮ้ยอาจจะเกร็งอาจจะแบบเฮ้ยจะโดนหรือเปล่านะครับก็เลยยกแขนขึ้น ก็เลยเป็นช็อตนี้ขึ้นมานะครับ แต่มันก็อาจจะมีมุมที่มองว่าโดน หน้าอกได้ คือช็อตของเบลล่าคอชับอะถ้าผู้ตัดสิน หลายคนไม่ให้ก็เข้าใจเพราะว่าจังหวะแรกมือมันยันพื้นจริงแต่บางคนก็อาจจะให้ก็ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องมาคุยกันในเรื่องของ ผู้ตัดสินครับ มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่ มันต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้จริงจังในสมาคม FA Premier League เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดน คือสุดท้ายเนี่ยในมุมของผมนะครับส่วนตัวคือก็ต้องยอมรับผลการแข่งขันไป เราก็เต็มที่แล้วนะครับ ในช่วงเวลาที่เหลือก็พยายามสุดแล้วครับแล้วก็ ไม่ได้ผลชนะมา โอเคแหละมันเป็นผลแข่งขันที่ไม่ดีพอครับอีกมุมนึง ถ้าสมมุติว่า แฟนทีมอื่นมองมาก็อาจจะมองได้ครับว่า ก็ มีเวลาเหลือเยอะแต่จบสกอร์ไม่ได้ ก็มองได้แต่ว่า ก็ต้องว่าตามตรงครับในมุมที่ การเล่น10คนเป็นเวลาเกือบ60นาทีเนี่ยมันโอ้โห มันโหดนะครับแล้วก็อีกมุมนึงก็ต้อง ให้เครดิตเซาท์แฮมป์ตันนะครับพวกเขาก็สู้เต็มที่จริงๆเพื่อ ยันสกอร์แล้วก็ได้ คะแนนมา คนที่ต้อง ชื่นชมครับ ก็คือ ดาบิดเดเคอาวันนี้เซฟเยอะมาก ลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับในช่วงที่เกมรับไม่มีใครแล้วนะครับแล้วซอนตันพยายามจะโต้กลับก็มีลิชานี่แหละที่คอย สกัดบอลในจังหวะสุดท้าย บรูโน่ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ ซานโชเนี่ยช่วงต้นเกมเขาพยายามตัดบอลลงมาเชื่อมเกมพยายามเบรกการครองบอลของเซาแธมป์ตันได้หลายครั้งแต่ก็เป็นอีกเกมที่ซานโชเหลือไม่ออกนะครับ จนกระทั่งช่วงท้ายเกมไอโนกานาโชก็เจ็บไปอีกแล้วก็มีภาพหลุดออกมานะครับว่ากาน่า ต้องใส่เฝือกออกไปนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ากาน่าจะบาดเจ็บไปนานแค่ไหนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ หนักของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นวันที่ หลายๆอย่างไม่เข้าทางเราครับนะครับ ในส่วนตัวผมเองผมยอมรับ กับ ผลการแข่งขันนะก็ให้เครดิตทางเซาด้วยนะครับ แต่ก็ ต้องคุยกันเรื่องมาตรฐาน ของผู้ตัดสิน ผมเข้าใจว่ามี VAR มีภาพให้ดูนะครับ เข้าใจว่ากฎมันเขียนชัดเจน ในความโหดร้ายก็คือ ถ้าคุณจะเอาตามกฎเด๊ะๆนะครับ คาเซมิโร่จังหวะที่ยัน มันยกสูงจริง แต่นั่นแหละครับมันมาจากการเข้าบอลที่มันฉลับขึ้นไปฉะนั้น ในมุมของผู้ตัดสินบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้ให้ ใบแดงในจังหวะนี้ก็ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ ก็ต้องมาคุยกันนะครับในเรื่องของมาตรฐานการตัดสิน เหนือสิ่งอื่นใดก็สู้กันต่อครับ ผมย้ำอีกครั้งอ่ะผมไม่อยากให้เกิดแบบดราม่าผู้ตัดสินทุกสัปดาห์ไม่ว่าทีมไหน ก็ตามที่ โดนในลักษณะแบบนี้มัน มีความ ไม่ตรงกัน นะครับแล้วมันก็ดูไม่ใช่เสน่ห์ของฟุตบอลเท่าไหร่อันนี้ในมุมส่วนตัวผมนะ เสน่ห์ของผมมันอาจจะต้องรวมถึงความถูกต้อง แล้วก็เป็นมาตรฐานที่เท่ากันทั้งหมด ทำยังไงดีที่เราจะทำให้วิจารณญาณของผู้ตัดสินมัน เหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เป็นดราม่าที่ผมว่าเดี๋ยวต่างประเทศของบ้านเราก็ต้องนำมาพูดคุยกันต่อ สุดท้ายก็ ต้องมารอดูนะครับเกมที่เจอกับเบติสนะครับ กลางสัปดาห์หน้าที่โชคดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ย ยิงไปก่อนหน้านี้ 4-1 ละนะครับมีโอกาสสูงก็จะเข้ารอบถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ยันสกอร์ได้ แล้วก็เข้ารอบต่อไปได้ครับแต่ว่าเกมต่อไปซึ่งเกมเจอเบติสคาซิเมโร่ลงได้ปกตินะครับ แต่ที่เป็นปัญหาคือการนาโชจะไม่อยู่ไม่น่าจะอยู่ <laughs> ในเกมที่เจอกับเบติส ถ้า เขาเจ็บหนักแต่ถ้าเกิดว่าใส่เฝือกแล้วเกิดว่าเอ้ยเป็นแค่การป้องกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องมาดูกันอีกทีครับสุดท้ายรอผู้สื่อข่าวรายงาน รอ เทนฮากออกมาแถลงก่อนเกมเจอเบติสก็แล้วกันนะครับแต่ว่า4เกมในประเทศที่ไม่มีคาเซมิโร่มัน ค่อนข้างหนักจริงๆแล้วก็ อย่างที่คุยกันไปผมไม่แน่ใจว่า สโมสรจะอุทธรณ์หรือเปล่าหรือถ้าอุทธรณ์แล้วจะสำเร็จไหมนะครับ มันเป็นความโชคร้าย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เจตนา มันไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการตัดสินนะครับ คือเขาดูที่ภาพที่ออกมา มันกลายเป็นว่าพอมันเป็นลักษณะนี้ นักเตะแต่ละคนต้อง save ตัวเอง แต่มันก็เป็นการ save ตัวเองที่ อย่างเช่น ลูกโหม่ง สกัดของกองหลัง สมมุติว่าบอลเปิดจากด้านข้างมานะครับกองหลังมีหน้าที่ในการ take ตัวขึ้นโหม่งใช่ไหมครับทีนี้การ take ถ้าสมมติคุณตัวตรงเงี้ยไม่ยกแขนขึ้นเลยแล้วคุณกระโดดขึ้นเนี่ยมันจะ take ตัวไม่สูงเท่ากับการยกแขนเพื่อส่งแรงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังยกแขนขึ้นมาแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งโหม่งมาบอลมาโดนแขนที่คุณ กำลังทำให้ใหญ่ขึ้นอยู่ ตามกฎมันก็คือ make your body bigger ทำให้ร่างกายใหญ่ขึ้นก็คือเสียจุดโทษถูกไหมครับแต่มันก็ดูโหดร้ายสำหรับกองหลังที่เขาแค่ตั้งใจจะ โหม่งสกัดบอล หรือแม้แต่คาเซมิโร่ที่จังหวะนี้เขาก็ตั้งใจสกัดบอลนะครับแต่สุดท้ายแค่มันฉลับ ขาถูกเปลี่ยนทิศแล้วมันก็ไปเป็นแบบนั้น ใช่ไหมครับบางที มันควรจะมีมุมมองด้านนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เราย้ำไปคือเจตนามันไม่ได้เกี่ยวกับ การตัดสินของผู้ตัดสินในยุคนี้แต่ถ้าผู้ตัดสินลอง ใช้ มุมมองของการเล่นฟุตบอล ไม่ให้ ไอ้กฎที่ตั้งมาหรือภาพที่ปรากฏออกมามันดูตึงเกินไป มันก็อาจจะ ทำให้ทุกอย่างมันดู ราบรื่นกว่านี้แหละครับ ผมเข้าใจว่าแฟนช่องแฟนเพจหัวร้อนนะแล้วก็อยากจะ พูดถึงเรื่องผู้ตัดสินเข้ามานะครับ แต่ย้ำอีกครั้งผม ขอบคุณนักเตะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนที่สู้เต็มที่ เพื่อ จะเอาชนะในเกมนี้ให้ได้แม้ว่าจะทำไม่สำเร็จนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนบางคนเล่นไม่ดีแฟนเพจแฟนช่องก็ วิจารณ์เข้ามาได้บางคนเล่นดีก็ชื่นชมกันมาได้แต่สำหรับผมคือ ขอบคุณทุกคนครับที่สู้เต็มที่แล้วนะครับ ก็ไปว่าที่เกมต่อไปที่เจอกับ ทาง เบติส ในวันพฤหัสนี้นะครับ ช่วงท้ายครับ ฝากเอาไว้นะครับกับทาง Yamaha Fazzio นะครับ เจนใหม่สไตล์นี้นะครับใครที่สนใจนะครับ รถจักรยานยนต์ที่ ใช้คำว่าสมรรถภาพนะครับความโฉบเฉี่ยว นะครับ ใช้งานได้ จับต้องได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับ Yamaha Fazzio เจนใหม่สไตล์นี้ขอบคุณ Yamaha ด้วยนะครับ ส่วนต่อไปครับอาจจะไม่ใช่วันของเราแต่ก็ แค่ต้องก้าวต่อไป เนาะ แล้วก็อนาคตผมคาดหวังว่า เราจะ ไม่ต้องมาดราม่าเรื่องผู้ตัดสินกันทุกสัปดาห์แบบนี้ ทุกทีม จะต้อง มีดราม่าเรื่องพวกนี้น้อยลงหวังว่าจะเป็นแบบนั้น และมันจะถึงเวลาที่ FA Premier League สมาคมผู้ตัดสินต้องมาคุยกันอย่างชัดเจนเรื่องพวกนี้มากขึ้นครับสวัสดีครับ